เอารองเท้าแม่มาเล่นทำไมเนี่ยหืม เอาเท้าแม่มาเล่นทำไม เอาเท้าแม่มาเล่นไปเอารองเท้าแม่กลับขึ้นไปเลยนะ ไปเอารองเท้าแม่เข้าบ้านแล้วแจ็ค แจ็ค ดื้อค่ะว่าหมาหน่อยตัวนี้ เอารองเท้าบูทแม่มาเล่นทำไมนะ พี่จอร์ดนั่น พี่จอร์ดทำอะไรพี่จอร์ดเอ้ย จอร์ดเล่นอะไร ไม่ดูพี่จอร์ดก่อนดีกว่า เอาผ้าปิดจมูกเอาไว้ด้วยพี่น้องมันปวด มันหนาวหลายนะ หมากับว่าหนาวเลยพี่น้องมันมากอืม เขาใส่เสื้อหนาเขาก็บ่หนาวแล้วบักแก จอด ขนเยอะ ไม่ลงไปนะเดี๋ยวตกนะ บอกแต่หมาเจ้าของก็สิตกบันไดซะเนาะ งัวก็ยังยืนตากแดดคือเก่าอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยยังยืนตากหิมะคือเก่าอยู่เด้อ อืม ที่ต้นเขา พุ่นน่ะเอ้ยฝูงงัวพุ่นน่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเห็นดอกหิมะมันอัน อันอันงุ่มโตเขาหนนะอืมตะลิตนเนาะ หนาวปานนี้ป๊าดก็ซ้ำเอาอันงัวแช่แข็งหั่นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ อือฮู้อยู่ว่าเป็นอันเขาเฮ็ดกันมาแนวนี้ ก็บ่ได้หมายความว่าเขาสิทนได้หรือบ่ได้เดะเนาะพี่น้องเนาะ แต่แต่ลิโตนเขาคัก แบบเขาก็กินหญ้ากินเอ้ยก็กินเฟืองกินหยังนั่นนะ เฮ็ดให้อบอุ่นร่างกายพ่อใหญ่ว่านะ เวลาเขาเคี้ยวเคี้ยวเอี้ยงเคี้ยวอัน อาหารน่ะเนาะ ตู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  ไปรองเท้ามามีมาก่อนเอาเถอะ เอารองเท้ามามีกลับขึ้นมาก่อนเร็ว เอารองเท้ามามีมาก่อนนะ แยก เอารองเท้าบูทมามีมา มึงเด้อพี่น้องมึงเด้อ กวนแม่ว่าเอาเอาเอาแม่เจ็บ กัดสิทธิ์อะโอ้ ไปนั่นเลย เอ๊ะ เห็นบ่เห็นบ่มา มันไปเหยียบอะไรมาน่ะมันคือสกปรกแต่บ่มา ไปนั่น ไปหาพี่แจ็คไปหาพี่จอด พี่จอดเลยพี่จอด พี่จอดเลยพี่จอด ไปหาพี่จอดก่อนปล่อยแจ็คไว้นี่แหละ มันดื้อปล่อยมันไว้นี่แหละ เราไปกันจอด มาเล่นนี่มากันจอด อืม เฮ้ยหิมะก็ตกลงเรื่อยๆพี่น้อง ป่าปกคลุมไปด้วยหิมะแล้ว ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งแล้วพี่น้อง หนาว ฟ้าวขี่ได้แล้วบักลาแล้ว แจ็คมันจะไปจอดจะไปขี่ ไม่ลงมาไปเล่นแล้วรอบหนึ่งไม่ต้องลงมาเลย ขี้เกียจวิ่งไล่จับมันหนาวนะ แม่หนาว แต่ขึ้นไปหาน้องเร็ว ไปหาน้องไหม <laughs> อ้าวอ้าว อย่ากระโดดนะอย่ากระโดดมันจะร่วง มันจะตกลูกมันจะตกบ้างมั้ง ตกบันไดมานะ เอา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  เอามันยังได้พี่น้องอยากลงมาหาแม่ไอ้ no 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 <laughs> ไม่ลงเลยขี้เกียจอุ้มเด็ก หนูก็เล่นอยู่บนนี้ไง ขี้เกียจอุ้มเด็กแล้ว หมอรองเท้าบูทแม่มันมันเปียกฝนนั่นน่ะ ไปเข้าบ้านลูกไป เข้าบ้านไปเดี๋ยวมันมีดูหน้าที่เอ้ย ที่มาเต็มหนาเลยบ้าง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  ออกมาแต่ละทีก็ต้องทำคลิปไปนั่นพี่น้องมันก็ได้ประโยชน์ไปนั่น เออไปลูกไปไปเดิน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 คนเก่งเดินเดินเดิน ให้เดินเดินเดินเข้าบ้าน ย่างก็ไปได้แบบเอามันกัดขาแม่ไว้บ้างเนาะ จอดแจก ดากจอมเอ้ย แม่จะล้มนะ อันนี้ก็เอาอัน มากันหมาได้พี่น้องบ่แม่นว่า <laughs> อันที่จริงบ่ได้เป็นจังซี่ได้พี่น้องอันนี้ก็มากันหมาซื่อๆนะ อืม อ้อมไปเบิด ปานมารับหมู่